หนังสือหลักสูตรหน้า55หัวข้อที่2วิญญาณช่วยอุปการะแก่รูปในอสัญญภูมิสัตตภูมิและปัญจวกรภูมิอย่างหนึ่งในที่นี้คำว่าวิญญาณหมายเอากรรมวิญญาณได้แก่รูปาวจระปัญจมฌานกุศลจิตก็คือจิตดวงสุดท้ายของรูปกุศล5ใช่ไหมคะ นะประกอบกับสัญญาวิราคะภาวนาเจตนาในอดีตภพช่วยอุปการะแก่กรรมชรูปในปฏิสนธิการและภวัติการของพวกอสัญญสัตตพรหม จำได้ไหมคะที่เขียนไป นะ อันเนี้ย แยกเอาองค์ธรรมออกมาชัดเจนแล้วทีนี้ในส่วนของการหาปัจจัยที่เกิดร่วมใช่ไหมปัจจัยที่เกิดร่วมนะ โยงมาถึงหน้า57นะปัจจัยที่เกิดร่วมมานะโยงมาถึงหน้า57ถ้าเรานำเอาอเหตุกะอกุศลวิบาก7มีไหมคะได้จดไว้ไหมเดี๋ยวอาจารย์เขียนบนกระดานให้อีกทีนะคะ กระดานเล็กนี่ลบได้ไหมคะ ได้นะ
ถามดูสักหน่อยได้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวมันจดไม่ทัน เดี๋ยวยืมสมุดไปจดถ่ายไปจดก็ได้นะ ถ่าย ถ่ายเอง คือว่า จะได้พูด ว่า
และในส่วนของ รูปที่ เป็นอุตุ นะคะเป็นอุตุชรูปนะอุตุชรูปนี่เขาจะเกิด เนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเกิด ตั้งแต่ฐีติขณะของปฏิสนธิจิตเนี่ยข้างบนตรงเนี้ยอาจารย์ไม่ได้เขียนซ้อนกันนะไม่ได้เอารูปมาซ้อนกันเข้าใจนะคะ อันนี้เอาแต่เฉพาะกรรมชรูปเท่านั้นที่เอามาแสดง แต่จะมีรูปที่เกิดหลังจากที่อุปทขณะเนี่ยมีแค่กรรมชรูปต่อไปตรงฐีติเนี่ยมีทั้งกรรมชรูปและอุตุชรูปอยู่ด้วยใช่ไหมคะแล้วอุตุชรูปเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นมาเพราะว่าเขามีกรรมเป็นปัจจัยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้อธิบาย ขยายความบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะเพราะว่าการขยายว่าอุตุที่เกิดจากกรรมเนี่ย เรียกว่ากรรมะปัจจยะอุตุชรูปเนี่ยนะ ซึ่งมันจะซับซ้อนนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอาศัยเวลาอธิบายนะคะแต่ตอนนี้ให้รู้ว่า ถ้าฐิติขณะของปฏิสนธิจิตเนี่ยจะมีรูปเกิดเพิ่มแล้วใช่ไหมฮะนอกจากกรรมชรูปนะ ก็คืออุตุชรูป นะแล้วเขาก็จะเกิด ตรงทุกๆใช่ไหมทุกๆอนุขณะเหมือนกัน นะกรรมเกิดที่ไหนเขาก็เกิดที่นั่น <laughs> หมายถึงว่าอย่างนี้นะต่อไปเขาจะมีชื่อว่ากรรมะปัจจยอุตุชรูปและอุตุตัวเนี้ยก็เป็นปัจจัยให้อุตุอีกทีนึงเรียกว่าอุตุปัจจยอุตุชรูป <laughs> อุตุชักกลาบนั่นแหละค่ะนะเขาจะซ้อนกันอยู่นะ เมื่อปฏิสนธิเนี่ยดับลงก็จะมีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นคือภวังค์เนี่ย เมื่อมีอุตุมาแล้วใช่ไหมคะ ตรงอุปทขณะของภวังค์เนี่ยนะตรงอุปาทขณะของภวังค์ดวงที่หนึ่งนี่นะเขาจะมีจิตตชรูปเกิดแล้วใช่ไหมคะนั่นนะมันจะซ้อนกันมาอย่างนี้อีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอาจารย์จะสรุปออกมาให้ สรุปออกมาเป็นรูปภาพมันจะได้ชัดเจนขึ้นนะแต่ตอนนี้เราเรียนไปทีละอย่างก่อนคือกรรมก็ส่วนของกรรมไปก่อนเข้าใจเนาะอุตุก็อุตุอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ยังไม่เรียนอุตุใช่ต้องเรียนทีละอย่างก่อนแล้วค่อยเอามายำใส่กัน <laughs> เอามาผสมกันแล้วเราคุยกันตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อเราพอเข้าใจบ้างแล้วนะอย่างเงี้ยนะ อยู่ๆเอามาปนกันเนี่ยเดี๋ยวเรางงนะ เนาะ